โอเค
เริ่มเลย
เริ่มเลย
เธอจับท้อง
ใช่เมื่อกี้ฉันเพิ่งจับท้อง
ฉันจับอยู่ตอนเนี้ย
ใช่ฉันก็จับอยู่ตอนนี้ตอนนี้เธอยิ้ม
ใช่ฉันยิ้มเธอขยับมึงก็กิ๊ก
เธอก็ขยับมากุ๊กกิ๊ก
เหมือนกันใช่ฉันก็จับให้กุ๊กกิ๊ก
เธอขำ
เธอโยกฉันถามเธอโยกตัวไปอย่างเงี้ย
ใช่ฉันโยกตัวอย่างนี้ เธอยิ้มอีกแล้ว
ฉันก็ยิ้มเธอก็ยิ้มเหมือนกัน
ใช่เธอมีความสุขอยู่
ใช่ฉันมีความสุขแล้วเธอก็แบบอุ๊มันจะเอนตัวอย่างเงี้ย
ใช่เมื่อกี้ฉันโอ้ยฉันเอตัวอย่างนี้
ใช่ใช่ฉันก็เอนตัวตามเธอ อ่ะเธออ้าปากกว้างมาก
ลองเห็นความรู้สึกมากขึ้น
ใช่ฉันอ้าปาก
เห็นความรู้สึกมากขึ้น
กว้างมากเธอ ตุกกุกกระกัก
เธอก็ตะกุกตะกักมากกว่าฉันอีก
เธอยี้ฉัน
ทันทีเธอใช่เธอยิ้มแล้วก็เอนตัวอึ้งอย่างเงี้ย
ใช่เธอจะเอตัวอะไรฉันก็อื้ออย่างนี้
เธอเอนตัวอีกแล้ว
ใช่ฉันเอตัวเมื่อกี้เธอชี้ฉัน
ฉันก็ชี้เธอใช่ฉันชี้เธอ อ่ะเธอทำไมอ่ะเธอชี้ฉันเธอซื้อด้วยอ่ะใช่เธอซื้อ
เธอขำ
ใช่เธอครับ
เธอเอามือปิดปาก
แล้วเธอปะเธอเอนตัวมาข้างหน้า
ใช่ฉันเอตัวไปข้างหน้า
อืมใช่
เธออึ้ง
ถ้าฉันอึมเธอดูกำลังคิดอยู่
ใช่ฉันกำลังคิดอยู่
เธอเอนตัวไปข้างหลังแบบปุ๊บอย่างเงี้ย
ใช่ฉันเองก็ข้างหลังปึ๊บไปอย่างนี้ เธอมีตีนกา
โอ้ยฉันมีตีกาเธอก็มีตีกาเธอก็มีตีกาตรงนี้
ใช่ฉันก็มี
เห็นไหมเขาโกรธเขาเขินเขาโกรธลองพูดสิ่งนั้น
เธอตลกเธอกำลังตลกฉัน
เธอก็ตลกอยู่เธอก็แบบสะใจเธอแบบ
ฉันไม่ได้ใส่ใจฉันแค่พูดตาม
แค่ย้ำแบบย้ำใช่ไหม
ฉันพูดตามความรู้สึกฉัน
โอเคได้เธอซื้ออีกแล้ว
ไม่ใช่จะซื้อ
ซื้ออะไรอ่ะ
เธอกำลังสงสัยในตัวฉัน
ไม่ใช่สงสัยอ๋อใช่สงสัยเรื่องซื้อ เธอกำลังคิดอยู่ว่าทำอะไรเธอเดินขึ้นเดินลง
ใช่ฉันกำลังคิดอยู่ ใช่ฉันกำลังเดินขึ้นเดินลง
ทำไมเธอเดินขึ้นเดินลง
เพราะฉันกำลังคิดไม่ออก
เธอขำ
เธอกันชี้ฉัน
ดีจุงพอคิดไม่ออกอ่ะสิ่งที่ทำคืออยู่กับเขาเวลามันคิดไม่ออกแปลว่าเรากลับมาอยู่กับเราว่าทำอะไรดีทำอะไรดีอยู่กับเขาเห็นเขาไปดีแล้วต่อค่ะ
เธอกำลังคิดอยู่
ใช่ฉันกำลังคิดอยู่
ไม่ต้องคิดแล้ว
เธอบอกฉันว่าไม่ต้องคิดแล้ว
ใช่ฉันบอกเธอไม่ต้องคิดแล้วเธอ
เธอกำลังยิ้ม
กำลังเธอใช่ฉันยิ้มเธอก็ยิ้มเหมือนกัน
เธอจับหน้าอก
ใช่ฉันจับหน้าอก
โอเคตบมือเพื่อนหน่อย อ่ะดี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 เห็น
ครับ
moment ตอนที่มันเริ่มแบบความสนุกมันมาจากตอนที่เราเริ่ม relax ไหมพอเราเริ่ม
ใช่
relax ความสนุกมันมากขึ้นเนาะมันก็แบบพูดในสิ่งที่เห็นแล้วมันจะหลุดไปบ้างก็ไม่เป็นไรเรายังอยู่ในเกมเรายังทำมันอยู่ดีมากค่ะสองคนเข้ามา
ครับผมครับ